รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ จี เอ็ม จี Television การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ลืมตาได้เลย
แต่ตัวต้องสูงไว้นะคะ ต้องทุกอย่างต้องเชิด ก็มีแค่นี้ค่ะคานค่ะมีแค่นี้ค่ะ
เล่นกับใครไม่เล่น ไม่รู้ซะแล้วแข่งทีไรนะ ชนะทุกครั้ง ชนะทุกครั้ง
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ ไอ เอส ซี จี Advance ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์มาสเตอร์ผู้นำความกระจ่างใส ชายโยมาสเตอร์ เครื่องดื่มน้ำหัวปลีกล้วย ผสมน้ำอินทผลัม ตรามอมมี่จูซี่ อยากตะลอนเที่ยวไทยแต่ไม่มีเวลาใช่ไหม วันนี้เราขอเสนอทริปอยุธยาให้ตะลุยกันแบบฟินๆเลยแล้วกัน เริ่มจากตอนเช้า นั่งรถไฟมาลงสถานีบางปะอิน แวะพระราชวังบางปะอิน ชมวังรัชกาลที่ ห้า ต่อด้วยชมโบสถ์คริสต์กลางวัดที่วัดนิเวศธรรมประวัติ พอเริ่มหิวก็มาต่อมื้อเที่ยงกันที่ตลาดโก้งโค้งก่อนจะนั่งรถไฟต่อลงมาที่สถานีอยุธยา จะนั่งรถสองแถวชมเมืองเก่า หรือจะตะลุยชมพระราชวังหลวงก็ไม่ผิด ปิดท้ายยามเย็นกันที่วิหารมงคลบพิตรขอพรเอาฤกษ์เอาชัย ซื้อสายไหมตลาดริมวัดก่อนจะกลับมาขึ้นรถไฟ เท่านี้ก็จบทริปอยุธยาแบบฟินๆกันได้แล้ว
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่คยองโบกุงแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ นี่ลุงเหรอ 아저씨 안녕하세요.
ฮะ
아, 안녕하세요.
อ๋อ
안녕하세요.
นี่ไงยองแล้วพี่ยองแล้ว
ลุงคะหนูไม่ได้พูดว่าให้นั่งยองๆ
อ้าวแล้วอันยองไงก็ยองเลย
ไม่ค่ะเป็นคำทักทายของภาษาเกาหลีอะค่ะ
อ๋อจ้ะ
<laughs>
เรียกลุงเหรอ
ค่ะถ้าทางจะเป็นลุงนะคะเพราะว่า มีผมงอกเยอะเลย
ผมงอกไม่ใช่ผมงอก
พอดีว่าหนูกำลังจะไปพระราชวังอะค่ะ
อ๋อพระราชวังเหรอนี่ไงหนูอยู่ตรงข้ามนี่เลยนั่งกระเช้าข้ามไปเนี่ยก็ถึงพระราชวังบางปะอินพระราชวังบางปะอินเนี่ยอยู่ตรงข้ามวัดนี้เอง
ฮะนี่ไม่ใช่พระราชวังเหรอคะ
อันนี้เรียกว่าวัด นี่ไงหนูนี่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 วัดนิเวศธรรมประวัติ
เอาที่นี่คือวัดเหรอคะ
ไม่ใช่วัด หนูว่าเป็นวัดอันนี้เรียกว่าวัด
ใช่ค่ะหนูเป็นหวัดโอ้ยลุงรู้ได้ไงอะ
โอ้ขี้มูกหนูเยอะมากเลยลูกขี้มูกหนูใช่
จริงเหรอคะ งั้นหนูไปสั่งขี้มูกก่อนนะคะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวลุงจะแนะนำให้ว่าวัดนี้สร้างโดยสมัยรห้าทรงโปรดเกล้าให้สร้างแบบเป็นตะวันตกมาเดี๋ยวลุงพาไปดูได้ไหม
ลุงใจดีจังค่ะ
อ้าวหน้าตาดีต้องใจดีสิ
อ๋องั้นอันนี้ถือด้วยไหมคะ
ให้ลุงถือด้วยเหรอ
ค่ะ
เอารถอ่ะอ่ะมา
ไปค่ะ
อ่ะมา
ฮิ
เนี่ยที่วัดแห่งนี้รห้าเนี่ยท่านทรงโปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้เป็นสไตล์แบบฝรั่งหนูสังเกตได้ว่าโบสถ์ที่เนี่ยจะเป็นออกแบบเหมือนโบสถ์ฝรั่งเลยนะดูยอดแหลมๆบนนู้นเนี่ยเห็นไหมครับยอดแหลมๆมันจะเป็นแบบทรงเหลี่ยมเพราะว่าสร้างสไตล์ตะวันตกศิลปะแบบโกธิกเดี๋ยวคุณลุงเนี่ยก็จะพาไปชมข้างในว่าความสวยงามของวัดนิเวศธรรมประวัติแห่งนี้มีความสวยงามอย่างไร
ค่ะ ได้เลยค่ะ
มาไปดูกัน หนูเหมือนที่ลุงบอกไหมว่า ประตูหน้าต่างที่เนี่ยหรือภายในโบสถ์เห็นไหมสวยไหม
สวยค่ะ
ตกแต่งแบบสไตล์ตะวันตกที่เราเรียกว่าศิลปะแบบโกธิก
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็เนี่ยด้านหน้าตรงพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าฐานชุกชี เป็นที่ตั้งคล้ายๆแบบเออเหมือนศาสนาคริสต์ที่ตั้งไม้กางเขนแต่ว่ารอห้าทรงโปรดเกล้าให้ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบศิลปะตะวันตกก็เลยว่ามีพระสงฆ์พระพุทธรูปเนี่ยตั้งอยู่บนฐานชุกชี
หาจุก อ่าฮะ สวยมากเลยค่ะลุง
อืม
ขอบคุณมากนะคะที่อธิบายให้หนู
ได้
ว่าแต่ตกลงไปวังเจวังเจวังเจทางไหนนะคะ
ลุงบอกแล้วว่าที่นี่คือพระราชวังบางปะอินนี่คือวัดนิเวศธรรมประวัติไม่ใช่วังเจ
ทำไมลุงก็ไม่เข้าใจหนูอ่ะหนูต้องไปวังเจค่ะ
แล้วลุงแล้วหนูเข้าใจลุงหรือเปล่า
เข้าใจ
ลุงบอกว่าที่นี่คือวัดไม่ใช่วัง
แต่หนูต้องไปวังเจไงคะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูเข้าใจลุง
아저씨
โอ้
왕궁을 가야 된다고요 지금.
พูดอะไรวะ
왕궁을 가야 된다고요.
โอ้ลุงไปแล้วลุงไปกวาดวัดหรือเปล่า
어 디 가요?
ไปแล้ว
어디 가?
โอ้ลุงจะวางก็วางไปเถอะวางบางปะอิน
ลุงคะไปด้วยค่ะ
อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบสบตา
คุณหลวง คุณหลวงคะ
หรือบุญเก่า
มณีจันทร์เองนะคะ
เราเคยสร้างมา
คุณหลวง
คล้ายดังว่าจิตใจสองดวงเคยผูกพัน
คุณหลวง
ถ้ามีใครบนฟ้า
คุณหลวง
ขีด
คุณหลวงคะ มณีจันทร์เอง
หมู่บ้านฮอลันดาคือศูนย์ข้อมูลการเรียนรู้และเป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
คุณเป็นใครอ่ะ
โดยแสดงถึงความสัมพันธ์ของไทยและประเทศเนเธอร์แลนด์
คุณหลวงหรือเปล่าคะ
โดยเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
คุณหลวงอยู่ไหน
ชาวดัตช์ได้รับพระราชทานที่ดินและได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าปราสาททองให้ก่อสร้างสถานีการค้าขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของเกาะเมืองอยุธยา
คุณหลวงมณีจันทร์เองค่ะ คุณหลวงมณีจันทร์เอง
แม่เย็น แม่เย็นอยู่ที่ไหน แม่เย็น โอ้ แม่เย็น แม่เย็น
แต่แล้ว นี่ค่ะ
โอ้โห แม่ กำลังร้อนๆอย่างนี้นะได้ผ้าเย็น นี่ฉันตามหาแม่เย็นไม่ใช่ผ้าเย็น เดี๋ยวบัดโบยให้หลังลายเลยเนี่ย
เหมือนเป็นเพียงหิ่งห้อย
เย็นไหนล่ะคะพ่อคุณเนี่ยก็เย็น
ก็แม่เย็นเมียฉันนะสิ
แม่เย็นแม่
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้กันทั่ว ว่าแม่เย็นเป็นเมียของฉันพระยาศรีหโยธิน
ฮะยงเย็นที่ไหนไม่มีทั้งนั้นที่เนี่ยมันตลาดก้งโค้งรู้จักไหม
ตลาดก้งโค้งใครหนอฉันตั้งชื่อ ฟังแล้ว ได้อารมณ์ดีเหลือเกินนะฮะ
ตลาดก้งโค้งเนี่ยมันมีที่มาแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะเอาของมาวางกับพื้นแล้วคนซื้อก็ต้องมาก้งโค้งเลือกซื้ออย่างนี้เขาเลยเรียกว่าตลาดก้งโค้ง
อืม อืม ขนมของร้านเจ้าเนี่ยอร่อยดีเหลือเกินเอ้า
ได้ได้
แล้วนั่นงานอะไรอ่ะ
อันนั้นน่ะเขาเป็นการรำวงกลองยาวพ่อปู่โสม แล้วก็พระนเรศวรมหาราชชาวบ้านเขาทำกันเป็นประจำคือคืนไหมล่ะคะ
<laughs> ว้าดูคลึกครื้นดีแท้นะว้าว้าว้า
คุณหลวง คุณหลวงคะเทพรากรอยู่นี่เอง ดิฉันตามหาคุณหลวงแทบแย่คุณหลวง
เดี๋ยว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 เออฉันฉันไม่ใช่คุณหลวงนะ ฉันเป็นพระยาพระยาศรีหโยธิน เมื่อแต่หล่อนเป็นใครกัน
มณีจันทร์ไงเจ้าคะดิฉันเป็นเมียของคุณ
เมีย มณีจันทร์ไหนอะ
มณีจันทร์อุตส่าห์ทะลุกระจกข้ามกาลเวลามาเพื่อจะเจอคุณนะคะ คุณหลวงจำมณีจันทร์ไม่ได้เหรอ
อ่าฉันว่าฉันไม่รู้จักเธอนะ ฉันไปตามหาเมียฉันก่อนดีกว่า แม่เย็น
เอาละเว้ยติ่งนางทาสปะทะติ่งทวิภพมันละ
เย็น เย็น
คุณหลวง
เว้ย
เย็น แม่เย็น
어머, 어머, 이거 다 흘려서 어떡해? 아니, 보세요. 사람 걷는 거 안 보여요?
พูดอะไรของเธอฉันฟังไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ
หลวง
เออ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พอดีว่าฉันก็เดินเดินอยู่ แล้วก็คนเนี้ยค่ะ ก็มาชนเรา
อย่ามาทำเสียงแข็งกับคุณหลวงของฉันนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คุณหลวงนี่ฉันเป็นพระยาแล้วพระยาศรีหโยธิน
เป็นถึงข้าหลวงเลยนะ
พระยา
ทำไมต้องทำตาเหลือกด้วยอะคะ
<laughs> อุ๊ย
เพราะอยากจะบอกให้รู้ว่าเป็นถึงข้าหลวงไงเธอไม่ควรบังอาจ
พูดดีๆไม่ได้เหรอคะ
อืม
ก็ฉันพูดสไตล์แบบนี้ไงอ้า จะพยายามมาจีบแฟนฉันเหรอ
จีบบ้าอะไรล่ะ ฉันจะไปที่พระราชวัง ไปถวายข้าวเนี่ย
เออพระราชวังอะไรของเธอ
ฉันต้องไปพระราชวังเจค่ะ
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยพระราชวังเจ
ต้องมีสิคะ
ไม่มี
อยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้ค่ะ นี่กำลังหาอยู่พอดีอะหาให้หน่อยค่ะ
ว้า
อ่า
นี่นี่นี่ฉันกำลังตามหาเมียฉันอยู่พอดีเลยอ่ะถ้างั้นเธอเอาอัดไป
นี่คืออะไรอะคะ
นี่ เอาไปซื้อข้าวใหม่แล้วไปราชพระอะไรอะไรของเธอนะพระราชวังอะไรนะ
พระราชวังเจค่ะ
เออไปพระราชวังเจของเธอฉันจะไปล่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
หืม
เช็คก่อน ว่าเงินจริงไหม ถือสิคะ เราจะไปซื้ออาหารเกาหลีที่ไหนเนี่ยคะ ก็ไม่มีนี่ อันนี้คือหิน
เอาไปซื้อได้เลยเนี่ยเป็นเป็นอัดในสมัยนี้นะฉันจะไปตามหาเมียได้ดีกว่าเย็น เย็น
อะไร
ของเธอ
แล้วไงอ่ะ เธอก็ถือ
เธอถือสิ
มา ตามมา
โอ้
ไม่ว่าแม่เย็นจะอยู่ที่ไหนฉันจะพลิกแผ่นดินตามหาแม่เย็นให้จงได้
คุยกับใครอ่ะ
นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อ๋อ เราอยู่ที่นี่ได้ไงคะ สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
สุขกลางใจใกล้แค่
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย